ค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
พาเพื่อนๆเปิดดูซองแดง
เขาแม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาลูกลองทานดูไหมลูก
ซึ่งอันนี้ที่มาจากงาดำ
ใช่ครับมันเป็นงาน้ำมันงาดำสกัดเย็นครับ
ที่ไปทำบุญมา
ค่ะ
ผสมวิตามินอี
จะมีอะไรอยู่ข้างใน
ครับผม
แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ถูกต้องครับผม
พอคุณแม่เห็นปุ๊บคุณแม่อยากกินตามนะ
ที่เบอร์ 1781ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มครับ
พอเราเปิดซองนำโชคออกมาแล้วเราก็จะเห็นข้างในก็จะมีแผ่
กระทะนี่ทำข้าวกินได้ทั้งบ้านเลยนะ
ใหญ่มาก
นยัน
ฉันก็ยังอยากฉันเคยได้ไปนะฉันเอาไป
นี่นะคะแผ่นยัน
และของดีกระทะยี่ห้อดีก็สรุปได้7 กล่องนะคุณผู้ชมได้กินเนส 7กล่องแล้วก็ได้กระทะใหญ่มาก 32 เซนอีก 1 8 ชิ้นเลยจ่าย
นี่คือแผ่นยันแล้วก็ มีรหัสลับด้วย นี่คือรหัสลับ
1,990 บาทนะคะ
ว่า ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้ง
1781
เพราะว่าได้มาสองซอง
ของไว้ใช้
หรือว่าไลน์ก็ได้ค่ะแอปนะคะ RS นะคะ RS Mall นะแอปไลน์ก่อน RS Mall ถ้า Facebook ก็ RS Mall Official ค่ะ
แต่ข้างหน้าสวยมากเลย
และประโยชน์ของเจ้าตัวงาดำเนี้ยคือเขาช่วยเรื่องอะไรหลักๆเลยอะ
จริงๆแล้วน้ำมันงาดำเนี่ยเขามีแคลเซียมสูงมาก
ซองนี้สวย
สูงกว่านมวัวเนี่ย 11.75 เท่า
ซองนี้ก็
นั่นหมายความกิน1แคปซูลนะ
รองสวยแต่ข้างหน้าสวย
1 แคปซูลเนี่ยเท่ากับทานนมวัวเนี่ยประมาณครึ่งแก้ว
อ๋อ
แล้วน้ำมันงาดำเนี่ยเขานำเข้าจากประเทศเยอรมัน
ชอบยังไงก็
ครับซึ่งจะมีเขาเรียกว่าสารเซซามีนอยู่
เลือกเอานะคะ
3.85 มิลลิกรัมซึ่งถือว่าสูงกว่าน้ำมันงาดำที่มีท้องตลาด 3 เท่าเลย
ไปทำบุญมาหลายวันแล้ว เพิ่งมาแกะดูวันนี้
แล้วก็ยังจะมีเขาบอกว่า น้ำตัวเซซามีนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นส่วนที่ทำกระตุ้นนะครับ
ก็ได้
ให้สร้างน้ำหล่อเลี้ยงฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมข้อเข่าได้
ที่เห็นกันนี่นะคะ
และนอกจากนี้นะครับยังช่วยลดการสลายตัวของผิวกระดูกลดการอักเสบแล้วก็บรรเทาอาการปวดได้ครับ
มาอัปเดตให้เพื่อนด
และนอกจากนี้นะครับยังมีวิตามินอีด้วยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูกระดูกและข้อที่มีอาการปวด
ู ว่าเพื่อนมีความคิดเห็นต่างยังไง
ให้เจ็บให้หายไวขึ้นรวมถึงการป้องกันการกรอแตกของเส้นเลือดด้วยและที่สำคัญเลยนะครับปราศจากสเตียรอยด์
บอกด้วยนะคะ
สำคัญมากนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าฟื้นตัวเร็วจากสเตียรอยด์อันนี้ก็ไม่ work ถูกไหมอันนี้ปลอดภัยได้เพราะว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติมีใครทานบ้างอะคะนอกจากลิฟทานตัวนี้ละ
ใช่ฮะ ที่เห็นเลยคือพี่เฮชุติมา คนนี้เนี่ยเขาใช้ข้อตั้งแต่เด็กแล้วนะใช้ข้อเยอะ
เพราะแกเคยป่วยช่วงนึงไง
แกเคยป่วยครับแล้วก็ลงแกมาทานตัวนี้
ช่วงนี้แกยิ่งใช้ข้อเยอะเพราะลูกสาวกลัวแกไงกลัวข้อหมด
คือซองนี้ก็ได้มากับ
ไม่ใช่
ปีเสีย
ช่วงนี้แกทานไปแกก็หายไปปกติ
แน่ๆเลย
สามารถใช้ชีวิตปกติได้
เออ
ครับผม
ด้วยความอาชีพแบบนี้อ่ะดารานักแสดงผู้หญิงอ่ะมันใช้ข้อเยอะอยู่แล้วเพราะว่าต้องใส่
ที่บูชามา
เดินต้องสูง
ส้นสูง
แต่ตัวข้างหน้าคล้ายๆกันเลยกับ
ใช่ยิ่งเขาน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยข้อก็ยิ่งรับ ทำงานหนักมากดังนั้นก็ต้องมีตัวช่วย
ข้างในตัวปีเสีย
ครับผม
เนอะรับประทานยังไงคะ
เหมือนตัวเดียวกันเลย
ผมรับประทาน2เวลาครับผม ก็คือ ครั้งละ2แคปซูล
ค่ะ
ครับก็คือตื่นนอนมาเนี่ย 2 แคปซูล
เป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่ได้ให้งมงาย
แล้วก็ก่อนนอน 2แคปซูล
เออ
หลังอาหาร
ใครชอบยังไงก็
ก็ช่วงท้องว่าง
อ๋อ
ตื่นมาตอนท้องว่างๆเนี่ยทานได้เลย2แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน2 แคปซูล
ตามสบาย ใครไม่ชอบก็
คุณผู้ชมบอกอยากได้แล้วยังไงนะคะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
ผ่านเลยนะคะ
บอกโปรโมชั่นอีกทีเพราะว่าคุณแม่บ้านนั่งมองกระทะอยู่
โปรโมชั่นนี้เลย ครับผมสั่ง3กล่องนะครับเราแถมให้เลยอีก3กล่องครับในพิเศษในรายการแซ่บ108ด้วยนะครับเพิ่มมาอีก1กล่องรว เป็น 7 กล่องครับ ให้คุณจ่ายแค่
กดติดตามกด
1,990 บาทนะครับนอกจากนี้เราก็ยังแถมกระทะนะครับมาริโน่เคลือบ
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
non-stick ขนาดใหญ่ 32 เซนติเมตรอีก 1 ใบ ราคารวมทั้งเซ็ต 7,529 บาทนะครับ
อืม